หรือว่าคุณต้องการที่จะลาออกจากทีมวิจัยของคุณหนูเย่อย่างนั้นเหรอคะ คุณหนูถัง เมื่อไม่กี่วันก่อนคุณเพิ่งเข้าร่วมกลุ่มกับคุณหนูเย่ ต้องการออกจากกลุ่มแบบนี้จะเหมาะสมอย่างนั้นเหรอคะ มันก็ไม่เหมาะสมจริงๆนั่นแหละครับ แต่ว่าตอนนี้ไม่ใช่วัยของผมที่จะเสียเวลาไปกับเรื่องของการช่วยเหลือ เด็กรุ่นใหม่อีกต่อไปแล้ว ในตอนที่ผมเห็นแบบร่างของการออกแบบ คุณหนูเย่เป็นครั้งแรกพูดตรงๆว่ามันดูมีแนวโน้มที่ดีมาก ซึ่งทำให้ผมมั่นใจในตัวเธอเต็มที่ แต่เมื่อเธอพูดถึงรายละเอียด ผมก็รู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้ หลายส่วนของการออกแบบนั้น ดูเหมือนว่าจะไม่สามารถใช้งานได้จริงครับ คุณหนูถังครับ ผมอยากทำอะไรบางอย่างให้สำเร็จ ก่อนที่ผมจะไม่สามารถทำได้อีก แทนที่จะถูกคนอื่นหัวเราะเยาะเช่นเดียวกับเย่จัวครับ คุณหนูถังครับ คุณช่วยไปคุยเรื่องที่ผมจะถอนตัวกับทีมคุณหนูเย่หน่อยได้ไหมครับ นี่อาจารย์ ก็ได้ค่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวฉันจะรีบไปคุยกับคุณหนูเย่ให้ตอนนี้นะคะ แน่นอนว่าก่อนที่การประชุมจะเริ่มขึ้น ทีมของเย่จัวก็จะเริ่มสูญเสียขวัญกำลังใจ คุณหนูเย่ครับ ผมมีคำขอที่ไม่ควรจะขอเท่าไรนะครับ เหล่านี้มีอะไรอย่างนั้นเหรอคะ ผมเข้าร่วมทีมกับคุณโดยไม่ได้คิดให้ละเอียดรอบคอบ และตอนนี้ผมอยากจะออกจากทีมของคุณครับ นี่เหล่านี้โครงการวิจัยยานอวกาศได้เริ่มต้นแล้วนะ หมายความว่าอย่างไงที่บอกว่าจะลาออกกระทันหันนะ นกที่ฉลาดจะเลือกต้นไม้ที่เหมาะสมกับการเกาะกิ่งนะ แต่ว่าคุณเข้าร่วมโดยความสมัครใจไม่มีใครบังคับนะ คุณพูดแบบนี้ตอนนี้จะเหมาะหรือยังไงนะ ฉันเป็นคนที่หลงใหลกับมันตอนแรกก็จริงเพราะฉันคิดว่าคุณหนูเย่จะช่วยฉันสานฝันให้สำเร็จได้ นี่คุณ เหล่านี้เป็นคนหุนหันพลันแล่นจริงๆนะ แต่เพิ่งผ่านมาไม่กี่วัน ฉันคิดว่าคงไม่ช้าเกินไปหรอกค่ะ คุณหนูเย่ยังไงก็ให้เหล่านี้ออกด้วยเถอะนะคะ ที่นี่ไม่ใช่สถานที่ที่คุณสามารถมาแล้วก็ไปตามที่คิดได้นะคะ หากเหล่านี้ต้องการออกไปจริงๆแล้วก็อย่าแม้แต่คิดที่จะเข้าร่วมอีก ผมจะไม่เสียใจภายหลังครับ เสียใจอย่างนั้นเหรอ เด็กผู้หญิงคนนี้นี่มันไร้ยางอายจริงๆที่โอ้อวดเรื่องไร้สาระแบบนี้ เธอคิดจริงๆแล้วว่าเธอมีความสามารถระดับนั้น ใครไม่อยากอยู่ที่นี่บ้าง ก็รีบลาออกกลางคันนะ จะได้ออกไปพร้อมกับเหล่าเนี่ยเลยนะ นี่พวกคุณ พวกคุณมันทรยศจริงๆ ฉันฉันออกด้วยนะ ฉันเองก็ด้วย คุณหนูเย่คะ คุณคงไม่รังเกียจสินะคะ คุณถามฉันอย่างนั้นเหรอ ฉันเกือบคิดว่าคุณเป็นเจ้าของที่นี่แล้วซะอีกนะ ก็ฉันเป็นนักวิจัยอาวุโส และฉันมีอำนาจในการตัดสินใจเกี่ยวกับนักวิจัยอาวุโสและก็รุ่นน้องด้วย นี่เป็นความจริงนะคะ และมีขั้นตอนบางอย่างที่ต้องปฏิบัติ ฉันอยู่ที่นี่มานานกว่าคุณ แต่อย่างไรก็ตามคุณหนูเย่คงคุ้นเคยกับการดำเนินการประเภทนี้ ดีนะคะ ฉันจะบอกให้นะ มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วที่คนส่วนใหญ่มักจะให้ฉันเข้าร่วมโครงการใหญ่ๆแบบนี้นะ เอออะไรกันนะนางผู้หญิงไร้ยางอายทำไมถึงได้หน้าด้านแบบนี้กล้าพูดแบบนั้นออกมาได้ยังไง ถ้าอย่างนั้นฉันก็หวังว่าคุณหนูเย่จะสามารถสร้างความประหลาดใจให้กับทุกวันภายในสองปีนี้ได้นะคะ พวกเราไปกันเถอะ ตอนนี้มีหลายคนจากไปมากเลยสินะ เหลือคนไม่กี่คนงานวิจัยจะดำเนินต่อไปได้ยังไงกันนะ นี่หัวหน้าทีมครับ จะให้ผมลองหาคนเพิ่มไหมครับ ไม่ต้องหรอกนะ การอธิบายขั้นตอนให้คนที่ไม่ไว้ใจ ในวิธีการของฉัน มันก็เสียเวลาเปล่านะ แต่ว่าคนน้อยขนาดนี้การก้าวหน้าในการวิจัยก็คงเป็นเรื่องยากนะครับ พวกคุณแค่ทำหน้าที่ของพวกคุณไป ถ้าทำอะไรไม่ได้ ฉันจะเป็นคนจัดการเองค่ะ ไม่ต้องห่วงค่ะ ฉันจะไม่มีวันทำให้พวกคุณต้องผิดหวังแน่ ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม แต่คำพูดของคุณหนูเย่ทำให้ผมรู้สึกสบายใจเป็นพิเศษเลยไม่ต้องห่วงนะครับ พวกเราจะต้องทำภารกิจให้สำเร็จอย่างแน่นอนครับ ต้องสำเร็จ ต้องสำเร็จ หัวหน้าทีมของเราเหมือนกับนายน้อยห้าเลย ทำในสิ่งที่คนอื่นไม่อาจจินตนาการได้ แต่นายน้อยห้าขี้เกียจเกินกว่าจะพูดเรื่องไร้สาระ และอนาคตก็คงถูกกำหนดด้วยผลลัพธ์แล้ว ไม่กี่วันต่อมา หัวหน้าทีมครับ โรงงานบอกว่ามีบางอย่างผิดปกติกับการออกแบบปีกของเรา แต่ผมไม่รู้ว่าจะอธิบายให้พวกเขาฟังยังไง ฉันจะเป็นคนไปที่โรงงานเองค่ะ ไอเดียการออกแบบปีกของโลกอนาคต เป็นเรื่องยากที่คนในโลกนี้จะเข้าใจได้ ณ โรงงาน เออ คุณหนูเย่ครับ คุณอย่าเพิ่งโกรธผมนะ แต่ผมจะพูดความจริงว่าการออกแบบนี้ มันไม่สามารถที่จะทำได้หรอกนะครับ ให้ฉันใช้งานแขนหุ่นยนต์เพื่อสาธิตให้คุณดูได้หรือเปล่าคะ เออได้ได้ครับได้ การดำเนินงานครั้งนี้มีเสถียรภาพมากกว่าการดำเนินงานของนายหลิว ที่อยู่ในธุรกิจมามากกว่านานหลายสิบปีเนี่ยนะ ไม่น่าแปลกใจเลย ที่ผู้หญิงคนนี้จะสามารถเป็นหัวหน้าทีมวิจัยยานอวกาศได้ เธอมีความสามารถจริงๆ เป็นคุณหนูเย่ คนที่มีบุคลิกภาพที่น่าทึ่งเช่นนี้ อาจารย์เนี่ยบอกว่าเธอเป็นแค่ผู้หญิงที่ต้องการชื่อเสียงอย่างนั้นเหรอ ฉันไม่เชื่อหรอก คุณหนูเย่คนนี้ ฉันอยากจะเข้าร่วมทีมของเธอ นายน้อยเซินนี่นะ